ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการบันทึก เหตุนะครับตาม นโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับ ลงใน Google Map นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เรามาที่แอปนะครับ Play Store นะครับ เพื่อ อัปเดตนะครับ Google Map ให้มันเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ หลายๆท่านอาจจะยัง ไม่ได้อัปเดตเป็นปัจจุบันนะครับก็มาเริ่มต้นที่ตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปที่ Play Store นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ครับเมื่อกดไปไปที่ Play Store นะครับ ให้กด คำว่าตรงค้นหาแอปนะครับ จะเจอคำว่าให้พิมพ์คำว่า Map เข้าไปเลยครับ นะ คำว่า Map เข้าไปนะครับแล้วก็ พอเจอแล้วนะครับให้กดตรงที่ว่า Google Map การนำทางนะครับการนำทาง ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ กรณีกดไปแล้วนะครับ กรณีใครที่ยังไม่มีการอัปเดตนะครับก็กดคำว่าอัปโหลดไปนะครับส่วนใครที่ อัพแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับคำว่านะครับเปิดนะครับ พอนี่ปุ๊บนะครับเราก็กดเปิดเข้าไปเลยก็ได้ครับ กด Google Map ไปเลยนะครับ เมื่อปรากฏนะครับเมื่อปรากฏ อ่า Google Map นะครับ เข้าไปในหน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สมมุติว่าเราจะบันทึกเหตุนะครับ จะบันทึกเหตุที่เราเราแจ้งนะครับสมมุติเรากดไปเลยครับสมมติจะบันทึกตรงนี้ กดแช่ไปเลยครับปุ๊บแช่แล้วก็ปล่อยนะครับประมาณห้าวินาทีนะครับ ก็จะปรากฏจุดนี้นะครับจุดแดงๆขึ้นมานะครับ ให้เราใช้มือกดไปอีกครั้งครับปุ๊บ นะพอกดขึ้นไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมาเจอนะครับข้อความนะครับหน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะครับ เจอเจอข้อความคำว่า ป้ายกำกับนะครับคำว่าป้ายกำกับให้เรากดนะครับ ตรงคำว่าป้ายกำกับนะครับกดเข้าไปนะครับปุ๊บก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับป้ายกำกับนะครับตัวนี้นะครับคือ ป้ายชื่อนะครับที่จะแสดงใน Google Map นะครับสมมุติว่าอ่าเราพิมพ์ชื่อไปนะครับพิมพ์เหตุไปปุ๊บ เหตุเป็นสมมุติว่าตรงเนี้ยพิมพ์เป็น ป้ายชื่อว่าเหตุนะครับ อ่า หนึ่งสามหนึ่ง นะครับอ่าสมมุติว่าหนึ่งสามหนึ่งครับ อ่า หนึ่งสามหนึ่งนี่ชิงทรัพย์ใช่ไหมครับ ชิงทรัพย์ ปุ๊บพิมพ์ไป นะครับ พิมพ์ว่าชิงทรัพย์ไปนะครับ ระบุสถานที่ไปด้วยก็ได้ครับซอย นะครับ ซอยโต้ลงนะครับ โต้ลงนะครับอ่าปึ๊บ พอได้เสร็จแล้วนะครับพอพิมพ์ไปแล้วนะครับสมมุติเรา เพิ่มป้ายที่เราจะบอกคือเหตุ หนึ่งสามหนึ่งนะครับเอาแก้เป็นหน่อย หนึ่งสามหนึ่ง ใช่ไหมครับอ่าหนึ่งสามหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งสามหนึ่งนะครับแล้วก็มากดตัวนี้นะครับ มากดตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยว ไม่ค่อยชัด อ่าตรงนี้นะครับคำว่าเรียบร้อยตรงนี้กดไปเลยครับ กดไปปุ๊บอ่าทีนี้ เมื่อได้ป้ายชื่อเสร็จแล้วเรามาที่บันทึกครับกดที่บันทึก ครับกดที่บันทึก นะครับกดที่บันทึกเนี่ยเนี่ยเห็นไหม บันทึกกดไปเลยครับปุ๊บ เมื่อเจอกดเข้าไปในบันทึกนะครับจะเจอคำว่านะครับรายการใหม่นะครับเราก็กดไปปุ๊บ นะครับ รายการใหม่นะครับทีนี้นะครับเรามาเลือกนะครับถ้าส่วนตัวเราจะกดตรงนี้ถ้าส่วนตัวเราจะดูได้คนเดียวนะครับหรือจะกดแชร์นะครับ แชร์ก็สามารถแชร์ไปให้คนอื่นได้ นะครับแต่ในนี้จะเลือก สาธารณะนะครับเพื่อ ที่จะ ผู้บังคับบัญชาหรือใครก็ได้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ นะครับเพราะเราแชร์สถานะ เป็นสาธารณะนะครับสมมุติว่าเลือกสาธารณะนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะมา มาใส่รายละเอียดสมมุติว่าเราก็ใส่ตั้งชื่อเหมือนเดิมตั้งชื่อด้วยก็ได้ครับเพื่อมันจะตัวนี้จะไปปรากฏ อยู่ในที่เป็นเป็นเป็นโฟลเดอร์ชื่อของมันนะครับ เราก็ใส่ไปเหตุนะครับพิมพ์เหมือนป้ายชื่อก็ได้เหตุนะครับ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งนะครับ ชิงทรัพย์นะครับ ชิงทรัพย์ นะครับ ใส่ให้มัน เพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะครับ เพื่อในการค้นหาง่ายขึ้นนะครับ โต้ลงสมมุติว่าโต้ลงนะครับ โต้ลงพิมพ์ไปนะครับพิมพ์คำว่าโต้ลงไปนะครับสมมติว่าใส่ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาใส่คำอธิบายนะครับ ใส่คำอธิบายแล้วก็ใส่ไปนะครับ ผู้เสียหายวันเวลาที่เกิดเหตุผู้เสียหายชื่ออะไร แล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ว่าไปนะครับ พนักงานสอบสวนชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์ผู้เสียหายรายละเอียด นะครับของคดีที่เราประสงค์ที่จะใส่เข้าไปนะครับ เมื่อใส่เสร็จสิ้นแล้วปุ๊บเรากดนะครับกดคำว่า สร้างปุ๊บนะครับ พอกดคำว่าสร้างปุ๊บ นะครับ นะครับ พอได้คำว่าสร้างปุ๊บ อ่าเห็นไหมขึ้นมาแล้วคือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือเสร็จแล้วในการบันทึกนะครับ แล้วก็ หรือต้องการเราต้องแชร์ต้องการแชร์ไปให้ผู้บังคับบัญชานะครับ สามารถแชร์ไปได้นะครับทาง Facebook นะครับ ทาง ไลน์ อ่ะสมมุติว่าผมจะแชร์ไป ผมก็จะแชร์ไปปุ๊บอ่าสมมุติว่าผมจะแชร์ไปในงานปจลนะครับปจลผมก็แชร์ไป กดแชร์ไป นะครับมันก็จะพบลิงก์เห็นไหมครับลิงก์ เราอาจจะพิมพ์ เป็นภาษา ไทยที่มันค้นง่ายด้วยอาจจะจะพิมพ์ว่า ชิงทรัพย์นะครับ เพื่อ จะได้เข้าใจลิงก์ง่ายๆนะครับ ชิงทรัพย์ ซอยโต้ลงนะครับ ซอยโต้ลง อ่าเราใส่ไปหน่อยนึงอ่า นะครับนี่คือรายละเอียด หรืออาจจะใส่เพิ่มไปหน่อยนะครับ เอ่อเหตุเกิดวันที่ยี่สิบ เอ่อยี่สิบสามสมมุตินะ ยี่สิบสามกพ กพ หกสี่นะครับเมื่อเราได้ได้ข้อความไปแล้วนะครับแล้วก็แชร์ส่งไปเนี่ย ส่งไปที่ ห้องไลน์ผู้บังคับบัญชาหรือห้องไลน์ที่เป็นกลุ่มไลน์ซึ่งนะครับ เมื่อเราแชร์ไปปุ๊บเราก็สามารถเข้าไปนะครับ เข้าไปตรวจสอบได้นะครับเนี่ยเห็นไหมกดชึบขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับ นี่คือแชร์เหตุที่เราแชร์ไปนะครับ สมมติว่าอ่าเราต้องการจะเดินทางไป รู้เส้นทางที่เกิดเหตุสมมติว่าผู้บังคับบัญชาเขาอยากไปดูที่เกิดเหตุเมื่อเราแชร์ปุ๊บเนี่ยก็สามารถกดเส้นทาง นะครับเห็นไหมมันก็จะบอกพิกัดเส้นทางมานะครับเดินทางกี่นาทีหนึ่งกิโล หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเห็นไหมครับบอกรายละเอียดนะครับถ้าเราจะเริ่มเดินทางแล้วกดเริ่มปุ๊บ นะครับ มันก็จะบอกเส้นทาง
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวขวา
นะครับนี่นี่คือประโยชน์ของของการบันทึกลงไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกระบวนการ ในการแนะนำการใช้นะครับครับขอบคุณครับ